ผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอคุณลูกค้าขาลายสับปะรดนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ลายสับปะรดสวยๆนะจ๊ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษนะคะคุณลูกค้าขา1,290 บาท 1,290 บาทคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนนะคะโอนเพียงแค่ 1,200 บาทค่ะคุณลูกค้าขาทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะหน้าฟิล์มทอมือนะคะขนาดจะอยู่ที่หน้ากว้าง95เซนนะคะหน้ากว้างนะคะสูงสุดจะอยู่ที่95เซนนะคะคุณลูกค้านะความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรหรือว่า2เมตรนั่นเองค่ะคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะวันนี้นะคะปลายทางอยู่ที่จังหวัดอะไรคะจังหวัดตรังนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะคุณพี่นิชานันนะคะอยู่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าคะและที่สำคัญนะมีให้ดูเพิ่มให้ชมอีก5ผืน5ผืนสุดท้ายคุณลูกค้าขา5ผืนสุดท้ายราคานี้ให้เลยจัดโปรโมชั่นราคานี้ให้เลยค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสะดวกโอนเพียงแค่ 1,200 บาทโอนเพียงแค่ 1,200 บาทถ้าคุณลูกค้าเก็บเงินปลายทาง 1,290 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มให้ดูอีก5ผืนเดี๋ยวนุ่มให้ดูให้ชมอีก5ผืนนะคะคุณลูกค้านะว่ามีลายอะไรบ้างนะคะคุณลูกค้าขาเตรียมช็อปได้เลยเตรียมช็อปได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะสวยๆเหมือนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาเหลือ5ผืนสุดท้ายเหลือ5ผืนสุดท้ายนะคะลายแมงปอแฟนซีลายแมงปอแฟนซีจ้า ลายหมากจับลายดวงดาวค่ะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยค่ะสีฟ้าน้ำทะเลนะคะสีฟ้าน้ำทะเลลายดอกพิกุลนะเพราะว่าทำไมต้องบอกสีฟ้าน้ำทะเลเพราะว่าสีฟ้าน้ำทะเลมี2ลายมีลายขาเปียด้วยนะคะสำหรับสีฟ้าน้ำทะเลนะคะคุณลูกค้าขาอันนี้เรียกว่าลายขอนะคะคุณลูกค้าขาลายขอสีแดงก่ำคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะทั้ง5ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นพิเศษราคาดีมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านำไปสวมใส่ได้เลยนำไปสวมใส่ได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยสวยๆเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าทิ้งตัวมีน้ำหนักคุณลูกค้าขานี่เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟชอบผืนไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะชื่นชอบผืนไหนคุณลูกค้า capture หน้าจอเข้ามาได้เลยหรือว่าจดไว้นะคะคุณลูกค้าขาลายแมงปอแฟนซีนะลายแมงปอแฟนซีนะอันนี้ลายหมักจับนะคะคุณลูกค้าขาลายหมักจับนะสีฟ้าน้ำทะเลจะมีสองลายจะมีลายดอกพิกุลนะคะรวมไปถึงนะคะลายขาเปียนะคะคุณลูกค้านะมี2ลายนะแล้วก็สีแดงก่ำก็จะเป็นลายขอค่ะคุณลูกค้ารับผืนไหนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้ารับผืนไหนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้ เดี๋ยวจัดส่งให้นะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม จังหวัดท่องเที่ยวที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทางร้านเราไม่บวกเพิ่มทุกกรณี ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม เดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งสินค้าให้นะคะ คุณพี่นะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ที่โทรเข้ามานะคะ เยอะแยะมากมายเลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ หนึ่งในนั้นก็นี่เลยคุณพี่นิชานันท์นะคะ อยู่เขตอยู่อำเภอเนาะย่านตาขาวจังหวัดตรัง ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลย เดี๋ยวเราดูเราชมนะคะ รีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหน อยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะ